สวัสดี วันนี้ก็คงจะพูดถึงเรื่องบุญกิริยาวัตถุ เนื่องจากพระพุทธองค์ ได้ทรงตรัสว่า ปุญญานิปรโรกัสมิง ปฏิฐาโหนติปานินัง บุญเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งโลกนี้และโลกหน้า ทำไมพระองค์จึงได้ตรัสว่าบุญเป็นที่พึ่ง ก็เพราะว่า บุคคลเมื่อสร้างบุญขึ้นมาแล้ว บุญจะกลายเป็นกลุ่มก้อน กลุ่มก้อนเก็บไว้ที่ใจของแต่ละบุคคล เพราะฉะนั้นพระองค์จึงได้ชี้ทางว่าการสร้างบุญนั้นมีอยู่สามอย่าง บุญหนึ่งชื่อว่าทานามัย บุญสองชื่อว่าศีลมัย บุญสามชื่อว่าภาวนามัย บุญทั้งสามอย่างนี้ทำอย่างใดอย่างหนึ่งลงไป ก็จะกลับกลายมาฝังสนิทอยู่ที่ใจของแต่ละบุคคล ไม่ว่า เช่นอย่างทานัง หมายความว่าการให้ทานเนี่ย เราจะได้เกิดขึ้นมาสร้างเนื้อสร้างตัวได้เป็นหลักเป็นฐาน แล้วเราก็หาโอกาสสร้างกุศลให้แก่เรา จะบริจาคอะไรก็ได้ สร้างวัดสร้างวาบริจาค สังฆทานบริจาคตักบาตรบริจาค เพื่อบวชพระบวชเณรอะไรต่างๆเขาเรียกว่าเป็นบุญกิริยาวัตถุ เมื่อสร้างลงไปอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วการสร้างนั้นจะไม่มีการสูญสลายตัว จะกลับเข้ามา ฝังสนิทติดอยู่ในใจของผู้คนนั้นโดยตลอด แล้วท่านกล่าวว่าการที่ให้ทานนั้น ต้องเต็มเพียบพร้อมไปด้วยเจตนาสามประการ ปุพพเจตนา มุญจนะเจตนาอปราประเจตนา เจตนาทั้งสามประการนี้ต้องเพียบพร้อม และอานิสงส์ของบุญนั้นก็จะเต็มเปี่ยม ปุพพเจตนาคือเจตนาในเบื้องต้นว่าเราจะถวายสังฆทานละ เราจะถวายผ้ากฐินละ อันนี้ก็เรียกว่าปุพพเจตนาคิดไว้แต่ยังไม่ได้ทำแม้ว่าคิดไว้นั้นนะบุญก็เริ่มเป็นกลุ่มเป็นก้อนขึ้นมาแล้ว ทีนี้ เมื่อเราคิดว่าเราจะทำกฐิน เราก็เตรียมตัวสารพัดที่เราจะแสวงหาเงินทองตลอดจนกระทั่งสิ่งต่างๆที่เป็น องค์กฐินบริวารกฐินอะไรก็แล้วแต่ เมื่อเตรียมพร้อม แล้วก็เรียกว่า มุญจนะเจตนาก็นำสิ่งเหล่านั้น ไปถวาย ไปทำบุญขึ้น อย่างนี้เรียกว่าเป็น กุศลเจตนาหรือเรียกว่าเป็นบุญกิริยาวัตถุ เมื่อ สองอย่างคือเบื้องต้นก็คิดว่าเราจะทำ พอตอนที่เราเตรียมแล้วเราทำเมื่อเราทำก็เรียกว่ามุญจนะเจตนาบริจาคไปแล้ว เมื่อบริจาคไปแล้วกลับมาหวนคิดว่าแหมเราได้ทำนี่น่าชื่นชมยินดี ทั้งสามประการนี้ก็จะส่งผลให้บุคคลผู้นั้นมีอานิสงส์เต็มที่ ถ้าหากว่าขาดไปจากปุพพเจตนาอย่างนี้ แหม ทำอย่างนี้ทำบุญเนี่ยมันลำบากเหลือเกินไม่อยากจะทำมาแล้วอะไรอย่างนี้ก็เรียกว่าปุพพเจตนาไม่ค่อยจะดีแล้ว ทีนี้พอเวลาบริจาคแม้ทำไมมันยุ่งยากอย่างนี้อันนั้นก็ไม่ดีอันนี้ก็ไม่ดี เดี๋ยวเราก็ไม่อยากบริจาคแล้ว อย่างนี้เขาเรียกว่ามุญจนะเจตนาเวลาที่บริจาคแล้วก็เจตนาไม่บริสุทธิ์แล้ว แล้วในที่สุด ปราปราเจตนาทำบุญที่แล้วก็เสียดายแหมมันทำมากเกินไปไม่น่าเลยอะไรอย่างนี้นี่เขาเรียกว่าเจตนาไม่บริสุทธิ์ เมื่อเจตนาไม่บริสุทธิ์ก็บริจาคไปแต่ว่า อานิสงส์ก็ตัดลงไปสักครึ่งหนึ่งอย่างนี้เป็นต้น นี่กล่าวถึงว่าบุญกิริยาวัตถุเรียกว่าการให้ทาน แล้วก็มาหาถึงศีลมัยการบุญนี่สำเร็จด้วยการรักษาศีล เราก็ตั้งใจสมทานศีล จะเป็นวันพระก็ได้หรือวันธรรมดาก็ได้ก็สมทานจะเอาศีลห้าหรือจะเอาศีลแปด เมื่อเราตั้งใจแล้วและเราก็สมทาน ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ขโมยของคนอื่นไม่ประพฤติข่มขืนอนาจาร ไม่โกหกหลอกลวงไม่กินเหล้าเมาสุรายาเสพติด เมื่อเราทำได้อย่างนี้ศีลก็เกิดขึ้น หรือคนที่มีศรัทธาพระศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสบวชเป็นภิกษุบวชเป็นสามเณรก็เรียกว่ามีศีลขึ้นมาเต็มที่ อย่างนี้ศีลนั้นพระองค์แสดงไว้ว่าสีเลนะสุขติงยันติ คนที่จะ มีความสุขได้ก็เพราะศีล สีเลนะโภคสัมปทาคนจะรักษาสมบัติไว้ได้นั่นก็เพราะศีล สีเลนะนิพพุติงยันติผู้จะไปถึงพระนิพพานได้ก็เพราะศีล เพราะฉะนั้นศีลนี่ก็จึงมีหลักสำคัญที่ว่าเราจะต้องปฏิบัติเป็นการต่อเนื่องไปเรื่อยๆ และมันก็กลายเป็นกองบุญขึ้นมา นี่เรียกว่าอันที่สองอันที่สามคือภาวนามัยบุญสำเร็จด้วยการภาวนา การสวดมนต์นี่เขาเรียกว่าภาวนามัย บุญกุศลเกิดขึ้นจากการภาวนาจะสวดมนต์เล็กน้อยจะสวดมนต์มากจะสวดในใจจะสวดออกปากยังไงก็แล้วแต่ เมื่อสวดมนต์ไปแล้วมันก็เกิดเป็นภาวนาขึ้น ยิ่งไปกว่านั้นการภาวนานั้นเขาเรียกว่าสมาธิภาวนาก็ทำสมาธิ เดินจงกรมนั่งสมาธิให้เกิดขึ้น เดินจงกรมมันก็ไม่ยากอะไรเอามือขวาจับมือซ้ายวางไว้ที่ อยู่ที่หน้าคือหน้าท้องเราก็แล้วกันแล้วก็เดินไปเดินมาเดินไปเดินมา10 นาทีก็ได้20 นาทีก็ได้ชั่วโมงก็ได้ อะไรอย่างนี้ก็สุดแล้วแต่อันนี้ก็เรียกว่าเดินจงกรม และทีนี้นั่งสมาธิก็ขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้าย ตั้งกายให้ตรงอันนี้ก็เรียกว่าสมาธิก็เรียกว่าสมาธิภาวนาบริกรรมพุทโธ จนกระทั่งจิตไม่สายแสไปในทางอื่นตั้งเที่ยงตั้งมั่น เกิดความเบากายเบาใจขึ้นอย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นสมาธิภาวนา และสมาธิภาวนาก็เป็นโอกาสดีที่เขาจะได้สร้างพลังจิต เพราะว่าการที่ทำจิตให้เป็นหนึ่งได้แล้วนั้น มันเป็นการผิดพลังจิตไปในตัวเสร็จโดยที่ว่าเราไม่ได้คิดว่า มันจะผิดพลังจิตแต่ว่ามันก็ผิดพลังจิตไป เหมือนกันกับคนที่รับประทานอาหาร รับประทานไปเถอะจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ ไม่ต้องพูดกันเมื่อได้เวลาก็รับประทานไป แต่ว่าการรับประทานนั้นมันก็มีความหมาย ว่าอาหารทั้งปวงเหล่านั้นจะต้องไปหล่อเลี้ยงร่างกายเรามีชีวิตอย่างนี้เป็นต้น มันจะแปรสภาพไปเป็นวิตามินโปรตีนเอง สมาธิก็ฉันเดียวกัน เมื่อเราทำสมาธิไปแล้วพลังจิตก็เกิดขึ้นเอง เมื่อเกิดขึ้นเองก็ทำให้เกิดมี ความเขาเรียกว่ามหากุศล เกิดขึ้นแก่เขาเหล่านั้น เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าที่พระองค์ได้ทรงตรัสว่าทานังเทติ สีลังลักขติภาวนานังภเวตวา เอกโจสขังคจติเอกโจโมกขังคจตินิสังสยันติ ซึ่งแปลเป็นใจความว่า อันว่าคนบางพวกทานังเทติให้ทานอันว่าคนบางพวก รักษาศีลอันว่าคนบางพวกภาวนา เอกโจอันว่าคนบางพวกเหล่านั้น สักขังขจติตายแล้วก็ไปสวรรค์เอกโจสักโมกขังขจติแล้วก็ไปสู่พระนิพพาน หนทางที่เราจะเดินไปนี้มันก็สะดวกสบาย เพราะเหตุใดเพราะเหตุว่าเราเกิดมาเป็นมนุษย์ เมื่อเป็นมนุษย์แล้วนี่ จิตใจมันก็สูงทุกสิ่งทุกอย่างมันก็พร้อมมูล พร้อมแล้วที่จะทำความดีต่างๆเหล่านี้ให้แก่ตน เมื่อบุคคลไม่ประมาท การเกิดมาเป็นมนุษย์ชาติหนึ่งนี่มันจะเป็นประโยชน์มหาศาลสวัสดี
สาธุ